ภาพกันฝั่งด้านนี้นะคะ
สวยงามมากครับตอนนี้
อ่าเชิญได้เลยค่ะ
ลงหมดแล้วนะครับ
ผู้บริหารบอกว่าอนุญาตด้วยนะคะโลโก้เดี๋ยวเราจะถ่ายแพนเข้าไปเราจะเห็นรถที่เรียงรายกันเป็นสิบคัน
ก็ไม่ได้ทอถ่ายตอนลงหมดนะครับ โอ้โห จัดจัดครับเสียปุ ที่เด็ดเสียปุ
เชิญเลยค่ะ ขออนุญาตเชิญคุณพ่อคุณโอเค
ถ่ายรูปให้หน่อย
อ่ะเดี๋ยวเชิญถ่ายภาพด้านนี้นะคะ
สิบคัน
อ่าเดี๋ยวถ่ายภาพตรงนู้นนิดนึงนะคะ อ่ะมาถ่ายรูปกันก่อนแล้วมาค่ะ อ่าด้านนี้ด้านนี้เดี๋ยวคุณย่ามาแล้วค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวสาวๆประกบ
เอาเลยพี่พี่พี่ไปถ่ายรูปกับเขาไหม พี่ทิน
ครับ
ไปถ่ายรูปกับเขาดิ
โอเคคุณย่าอยู่ข้างคุณปู่ไหมคะ
เดี๋ยวดังเดี๋ยวดัง อันนี้ก็พอละ
คุณย่า มาตรงไหนก็ได้โอเคค่ะ
ขออนุญาตนะ
โอเค
โอ
มาค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บภาพร่วมกันนะคะวันนี้อบอุ่นมากๆค่ะ
้ดีเลย
แต่ช่วงนี้ให้เป็นบรรยากาศของการเก็บภาพสักครู่นะคะ
แลมโบกินี่
กล้องไหนให้สัญญาณด้วยนะคะวันนี้สื่อเยอะเลยพี่อินฟูด้วยแล้วก็
อันนี้กี่ล้านครับอันนี้กี่ล้าน ฮะ
สองคันเนี่ย
ทางอาริยะเองนะคะ
อันนี้แลมโบไหม
หกสิบล้าน
อันนี้แลมโบ
แลมโบ
อันนี้ก็แลมโบ รุ่นรุ่นคนละรุ่นเหรอ
แลมโบรุ่นเดียวกันคนละสี
โอเค
อเวนทาดอร์ไหมอันอันนั้น
พร้อมนะคะ โอเคนะ
เออเราก็ไม่รู้เนาะ
ทางบ้านสามารถร่วมพูดไปกับเราได้นะคะ
โอ้ เดี๋ยวเที่ยวขึ้นไปขับเลยขึ้นไปขับเลย
ท่าใส่ลูกอรุณโอเคนะคะ พร้อมนะคะ หนึ่งสองสามท่าใส่ลูกอรุณ
โอ้ยจอย อันนี้มันรุ่นใหม่เลยหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
โอเคไปที่โดรนนะคะ
โอ้
โอเคหนึ่งสองสามท่าใส่ลูกอรุณแล้วก็โบกมือนะคะ ให้ชูข้างบนเลยนะคะ ชูเยี่ยมข้างบนนะคะหนึ่งสองสามท่าทรายรุ่งอรุณ วู
เอาติ๊กเกอร์ท็อปแท็บมาปิดหน่อยดิ
้ โอเค
<laughs>
มีอีกไหมคะมีอีกไหมคะ
ฮะ
โอเคนะคะเรียบร้อยไหมคะ
ฮะ เนี่ย
ครบถ้วนไหมคะ ขอบคุณค่ะเรียบร้อย
ขึ้นไปขับหน่อย
อ่านะคะเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากๆแล้ววันนี้นอกจากจะมีบรรยากาศ
ขับอะไรจะรถพ่วงขับแลมโบดิ ไป ไปขับหน่อยไหมขับอะไรขับแลมโบโอ
ในการถ่ายภาพแล้วนะคะ วันนี้ต้องไห้ว้แม่นางหน่อยไหมคะ
นี่ โอ
ต้องมีมาลัยให้กับรถทุกคันนะคะรถทุกคันก็ต้องมีแม่นางมีพรมน้ำมนต์นะคะมีคล้องมาลัยนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับรถทุกคันนะคะโอเค
้ เนี่ยที่เติมน้ำมัน
นะคะให้นั่นให้ให้คุณพ่อนะคะเป็นคนที่
โอ้ดีครับ เสียครับเบิ้ลเบิ้ลในฟังได้ไหมครับ
ทำการคล้องมาลัยอ่ะเดี๋ยวสาวๆไปอยู่ใกล้ๆหน่อยค่ะเดี๋ยวคุณพ่อจะคล้องนะคะมาลัยแล้วก็มีพรมน้ำมนต์นะคะให้กับ
ฮะ เสียปุ๊
เบิ้ลให้ฟัง
รถด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะอ่ะสาวๆไปอยู่ใกล้ๆหน่อยนะคะ โอเค ส่วน เสียงบรรยากาศของ แลมโบกินี ปะทะกับโกเบลโก้นะฮะ
หมดไปกี่ลิตรวะเนี่ย
ซึ่งเมื่อสักครู่เป็นเสียงที่เสียเหยียบคันเร่งเองเหรอคะเมื่อสักครู่นี้ เชิญได้เลยนะคะอ๋อก็เป็นบรรยากาศที่นะจัดกิจกรรมนะคะในการมา
โอ้คันคันละกี่ล้านวะเนี่ย
นำสมาชิกใหม่นะคะเข้ามาภายในงานครั้งนี้นะคะกับรถขุดนะคะจากโกเบลโคนะคะจากทางอาริยะซึ่งเสียก็
อันนี้มันป้ายแดงเลยเนี่ย
นะคะรับเข้ามาเป็นสมาชิกอีกสิบคันนะคะเสียบอกว่าในมือมีประมาณเกือบเจ็ดสิบคันแล้วนะคะก็แน่นอนจะมารองรับนะคะการทำงานนะคะในการขุดทรายนะคะให้คุณภาพให้กับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะวันนี้คุณพ่อคล้องพวงมาลัยดาวเรืองมาคันที่สองแล้วนะคะ คุณย่าด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไล่ไปจนครบสิบคันนะคะแล้วก็รวมถึงนะคะนอกจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีบรรยากาศของ
สิบคันก็
การไลฟ์ไปเรื่อยๆนะคะเป็นภาพบรรยากาศนะคะของการร่วมแสดงความยินดีกับนะคะเพื่อนๆของเสียด้วยนะคะแหม
เท่าไหร่กี่ล้าน น่าจะสี่สิบล้าน
เอาล่ะ โอเค
อันไหนใหม่สุด
อ่า
ฮะ
วันนี้ก็จะมีลัมโบกินี่มาจอดสวยๆสองคันเลยทีเดียวนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยต้องขออนุญาตนะคะต้องลากันไปสำหรับไลฟ์นี้นะคะแล้วก็สำหรับในช่วงบ่ายเราจะมีไลฟ์จากน้องๆนะคะทีม
รุ่นไหนรุ่นไหนใหม่สุด รุ่นไหนใหม่สุด ฮะ รุ่นไหนใหม่สุด ใช่เนี่ยสองคันเนี่ย บอก
Miss Grand นะคะน้องๆทีม Miss Grand ค่ะน้องเดียนากุลนัท Miss Grand ศรีสะเกษปี สองพันยี่สิบสาม สเปรย์อาริยาแซ่เล้านะคะ Miss Grand ศรีรัตนะ Miss Grand ขวัญใจศรีสะเกษสองพันยี่สิบสาม Presented by นะคะเอาฤกษ์เอาชัยค่ะเปิดประเดิมนะคะในการคล้องนะคะพวงมาลัยดาวเรืองโดยและบุคคลสำคัญผู้ก่อตั้งก็คือคุณพ่อและคุณแม่ของเสี่ยปุ๊อีกทีนะคะจนครบสิบคันอย่าลืมนะคะแวะมาที่ท่าทรายรุ่งอรุณกันได้นะคะที่อำเภอราศีสไลยแล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับในวันนี้เองนะคะขออนุญาตเชิญชวนทุกๆท่านหากต้องการใช้บริการหินดินทรายต่างๆท่าทรายรุ่งอรุณค่ะเราพร้อมให้บริการนะคะอย่างจริงใจอบอุ่นนะคะท่าทรายรุ่งอรุณเราจัดให้สามารถมานะคะสอบถามได้หรือ
ของพวงมาลัย ไหว้แม่ย่านาง
inbox กันเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นทรายแค่ตันเดียวเราก็จำหน่ายเหมือนกันนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้เลยแล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้เปิดบ้านต้อนรับนะคะเข้ามาต้อนรับสมาชิกสิบคันนะคะที่เสี่ยปุ๊เนี่ยจัดเข้ามาให้เป็นทีเด็ดของเสี่ยปุ๊นะคะในครั้งนี้รวมถึงมีอาหารมีก๋วยเตี๋ยวมีเครื่องดื่มเนี่ยนะคะให้บริการตลอดทั้งวันเลยก็เข้ามาได้ส่วนวันหลังนะใครขับรถผ่านมาแค่อยากแวะมาคาเฟ่ที่นี่เราก็มีคาเฟ่บริการด้วยเช่นกันกับทางท่าทรายรุ่งอรุณนะคะเอาเป็นว่าไลฟ์นี้ยาวนานมากเลยตั้งแต่เช้าแล้วนะคะเดี๋ยวต้องขออนุญาตลากันไปสำหรับไลฟ์นี้เดี๋ยวจะมาผัดมือ
มาดูเครื่องเหรอ เครื่องวีเท่าไหร่ วีสิบป่ะ ยังร้อนเลยเนาะ ยังร้อนเลยอ่ะ
ในช่วงบ่ายกับสาวๆมิสแกรนด์ทีมศรีสะเกษปี
ยังร้อนเลยอ่ะ
สองพันยี่สิบสาม ฝากติดตามไลฟ์ในช่วงต่อไปด้วยช่วงนี้นะคะสำหรับมินนี่นะคะกฤตยาการทรแล้วก็สาวๆอีกสามคนที่อยู่ตรงนู้นนะคะดูแลผู้บริหารกันอยู่นะคะเดี๋ยวมีทั้งน้องพลอยใส
ก็ประมาณนี้ครับเนี่ย
น้องมีนะคะแล้วก็น้องแป้งโกะเดี๋ยวเราขอตัวลากันไปในไลฟ์นี้แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปของท่าทรายรุ่งอรุณนะคะสวัสดีค่ะ
เป็นเกียร์อะไรธรรมดาใช่ไหม เกียร์ออโต้ป่ะ อืม
เออเออ เอ็ม ซี เอ็ม ซี
อ่า
เสียสิขึ้น
จะดิบเหรอ
เสียสิขึ้นเสียสิขึ้น
จะขึ้นดิบเหรอ นี่อยากฟังเสียงอีกอ่ะ เออ
โอ้ ให้เราสนองหูยัง
ดังก็สู่ขั้นนั้น คันนั้นมันคันนั้นมันเป็นทอเมทิกอเมทิกอันนี้ ท่อท่อ
เฮียเฮีย
ท่อฮะ
อ่า บอกลูกพี่ผมนะครับว่า
ฮะ
จังไหนจังไหนเราจะบึ้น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 เฮ็ดนะ
อืม ขึ้นปืนปืนปืนเหรอ
อ่าลูกพี่ผมอยากเฮ็ดนะครับ
นี่
นี่เรียกแบบ
ไม่หันมีตะขับนางน้ำเบิ่น
แลนด้วยกุญแจก็เสียไกลนะ
อ้าว
เอาเสียไก่พูดไหนน้องเสียไก่ปะ
<laughs> สรุปสรุปมันรถใคร คันนี้
อันนี้ของเฮียไก่
อันนั้นก็เสียปุ๊
บอครับ
อ่า
เฮียโอ
ฮะ
บอบอของบอแมนของเสียปุ๊
อ๋อนี่
ครับ
อ๋อไมโครเสียปุ๊
แมคโครเนี่ยของเสียปุ๊ตัวนี้ของ เพื่อนเสียปุ๊
อ๋อนี่ของเพื่อนเสียปุ๊ อ๋อ
มูลค่าคันนี้ คันนี้ได้หนึ่งคัน
ฮะ คันนี้กี่ล้านครับ อันนี้สามสิบห้าล้าน
ก็สามสิบห้าแต่สิบคันนะ
อ๋อ
ซื้อคันเดียวได้แมคโครสิบคัน
ไปแล้วไป อ๋อ เอากระโปรงไหนนู่นกระโปรง
เป็นซีนโซล่าครับพี่
โอ้
สิบเซนสิบ
เป็น
เบนซิน
สูบ
เส้นสิบโอ
สิบสูบหกพันซีซี
สิบสูบ
สิบสูบ
กิโลลิตรครับ
ตัวนั้นก็สิบสูบ
กี่กิโลลิตรครับพี่
กิโลลิตร
ก็ประมาณห้า
ห้ากิโลลิตร
อ่า
ห้าโลลิตร
ม้าม้ากี่ตัวครับเสีย ม้ากี่ตัว
หก หกพันหนึ่งร้อยซีซี
หกพันหนึ่งร้อยสี่ม้า
ม้าม้ากี่ตัวครับ
ไอตัวนี้มันห้าร้อยวะ
รีดออกมา
ฮะ
รีดออกมาเป็น
ไม่รู้ เรียกออกมาได้ทีละตัว
อันอันนี้ร้อยห้าห้า
ไม่เรียกออกมาได้ทีละตัว
เนี่ยเนี่ยอันนี้ร้อยห้าห้า
ชาติ เสียชาติเอาแล้วเอาแล้ว
อันนี้ร้อยห้าห้า อันนี้หกร้อยสิบ
เออ
อยู่ในนี่อีก
โอ้ เสียเสียโอนงงเลยอ่ะ เสียงงเลยอ่ะ
ไม่มามาออกมาได้ทีละตัว
อันนี้แกขับมาเองเหรอ
ใช่
หรือว่าขึ้นสไลด์มา
ขับมา
ขับมาเองเลยนะ โอ้
ขับมาจากนู่นเลยไหม
ไอ้นั้นไอ้นั้นตกสามสิบสามอ่ะ
ขับมาจากบ้านเลยไหม
ขับขับมาจากไหนครับ
ของผมนี่ตก
สารคาม
สารคาม
คันเนี้ย
อืม
คันนี้ผมซื้อนะเป็นเศษผ่อน ผมดาวมาเก้าล้าน
โอ้ดาวเก้าล้าน
แล้วผมผ่อนเดือนละสาม สามแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดสิบสองเดือนอ่ะ
โอ้
ตกสามสามสามสิบสองล้านเก้าแสน
เดือนละสามแสน
ผมไม่ได้ถ่ายคุณคุณมา
ดาวเก้าล้าน
ปีสิบเก้าปีสิบเก้า
ยืนบังทำไมผมถ่ายเทียนี่
อ่า
เออ
ตอนนั้นซื้อถ้าถ้าถ้าเป็นซื้อสดก็ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าล้าน
อ่ะ
อ่าแต่
อันไหนแพงกว่าครับสองสองคันนี่ไหนแพงกว่าครับเฮีย
อันนี้คือ คือเสียผู้จะแลกกันกับคันนี้ใช่ไหม อ่าไมโครสิบคัน
เสียเสียบุ๊กไม่เอาเสียบุ๊กเอาแมคโคร
อ๋อ
เออผมเบื่อแล้วแมคโคร
เออ เฮียไอ้สองคันนี่อันไหนแพงกว่าครับ
ก็เท่าเท่ากันมัน
เท่ากัน
เท่ากันเลย
มันเป็น อีโว
อ๋ออีโว
ไอเป็น Lamborghini Huracan
อืม
เป็น Huracan
กาเขาเรียกอะไรกาโบกานี่
Lamborghini ครับ Lamborghini Huracan
ลัมโบกินี่
มันเรียกยากนะเสียกัมโบอะไรนะกัมโบกานี่
แต่
กัมโบจีนี่
แต่อันนี้เป็นท่อที่ทำในไทยเนี่ยเสียงประมาณนี้แต่ของผมเนี่ยเป็นอเมริก เป็นไทเทเนียมทั้งเส้น เส้นหนึ่งสามแสนบาทสามแสนหนึ่ง
เฉพาะท่อนี่นะ
ใช่ครับเฉพาะท่อสามแสนหนึ่งที่ผมเปลี่ยนมา
ยางนะ
ยางเส้นสองหมื่นกว่า
เส้นละ ใช่ ประตูข้างเดียวก็สามแสนนะ
ใช้น้ำมันอะไรเฮีย ไปจัดนะใช้มันอะไร
น้ำมันเบนซิน
น้ำมันจิ้งเหลนครับน้ำมันจิ้งเหลนครับ
มองหน้าดิใช้น้ำมันอะไร
จิ้งเหลน
ใช้น้ำมันอะไร
น้ำมันจิ้งเหลนโอ้ โอ้ โอ้ถอนไหมนี่ โอ้ โอ้
อันนี้ท่อเป็นไทเทเนียม
ท่อ
ท่อท่อเป็นไทเทเนียมทั้งเส้นเลยเนี่ย
ท่อไทเทเนียมทั้งเส้นเลย ไมโครตอนนี้ สี่สิบล้านนะตอนนี้ อันนี้สามสิบห้าล้านเออ โอ้มันจะเร็วขนาดไหนวะเนี่ย เนาะก็ประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะโชว์อย่างเดียวนะขับทำงานก็
เอานั่ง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 เลย
ไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันต่ำแล้วก็น้ำมันก็
ถอดรองเท้าไปนั่งนั่นถอดรองเท้า
ห้าโลลิตร
นั่ง
เข้าแบบไหนเข้าแบบไหนเข้าแบบไหน
เข้าแบบไหน ถึงโอ้
เอออะไรเข้าแบบไหนอ่ะเออเอา
โอ้ยโอ้
เข้าแบบไหน
โอ้ยไปล้างเท้าก่อน
เอโอ เออ
โอ้ยดูเท้าดิ
โอ้ย ตายแล้วช่างเหี่ยว
โอ้ย มีบุญวาสนาแล้วเว้ย้
โอ
บีบแตรได้สามชาติหน่อยสามชาติ
ครับชาหน่อย
ลองเบิ้ลดู มันจะ มันจะไม่ มันเสียงมันจะไม่เหมือนรถทั่วไป
อะไรแต่นิดเดียวเอง
เออมันขาดเลยอ่ะ
แต่นิดเดียวเหรอ จริงเหรอ
นิดเดียวเองเนี่ย
เวลาวิ่งเนี่ย
นิดเดียวนะ
เอาแล้วสร้างเดียวเอาแล้ว
มีบุญวาสนาแล้ว ขวัญด้วยขวัญเรา
พี่ครับหลบหลบหลบไหนไม่จะเก็บผ้าครับ
อ๋อจะเก็บผ้าเออลบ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 เขาจะเก็บผ้าเอา เออ
หมดนี่แล้ววะ
อันนี้เท่าไหร่นะสามแสนเนี่ยเฉพาะหาง สามแสน แต่มันทรงแบบอันนั้นเขาเป็นชุดแต่งหรือเปล่าเนี่ยฮะ ตัวนี้มันเป็นชุดแต่งหรือเปล่าฮะ เนี่ย พวกครีบอะไรเงี้ยมันเป็นชุดแต่ง หรือเปล่า อืมเอาประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่ครับผม
ใส่โหมดเครื่องบินมาได้ยังไงนะ มันเนี่ยหมดอ่ะ ขึ้นบินได้มาได้ในโหมด
จะมีวาสนาวะเนาะดิ ขับรถโมเดลพอผมอ่ะ เจอกันใหม่ครับนี่ ประมาณนี้
เอาไหมเอาไหม
เอาอยู่วะ